สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ Astro Oui ก็มีเนื้อหาดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ โดยวันนี้จะเป็นนักษัตรฤกษ์ที่ 12 ที่ชื่อว่าศรวณะหรือว่า Shravana นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่าง 10 องศาไปจนถึง 23.20 องศาราศีมกร แบบไซดีเรียลนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเขานะ เป็นใบหู ก็แสดงว่าเกี่ยวกับการฟัง นักษัตรฤกษ์นี้ปกครองด้วยพระจันทร์นะคะ เทพประจำคือพระวิษณุ สีคือสีฟ้า เป้าหมายที่เกิดมาคืออัฏฐะ คือการสร้างความมั่งคั่งและการดำรงชีพ ทิศเหนือจะเป็นทิศที่โชคดี อวัยวะในร่างกายที่เกี่ยวข้องคืออวัยวะเพศนะคะ ความเชื่อมโยงกับพระวิษณุก็คือ ท่านเป็นผู้รักษาค้ำจุนสรรพสิ่งในโลก ดังนั้นชาวสรวณะจึงมีพลังที่จะได้รับความปลอดภัยและมีทรัพย์สิน เพราะว่าเขาเป็นผู้เก็บรักษาเนาะ เขาไม่ได้มาเพื่อสร้างหรือทำลาย แต่จะเป็นสไตล์ว่ารักษาสิ่งที่มีอยู่ให้คงอยู่ถาวร พระวิษณุทรงเป็นพลังแห่งการปกป้องดูแลชี้นำและช่วยเหลือ ชาวราศีนี้ตลอดนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าได้ฟังบทสวดบูชาพระวิษณุเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดี มีความศักดิ์สิทธิ์และก่อให้เกิดพลังใจ และชาวสรวณะเนี่ยมีความเป็นมนุษยธรรมสูง ใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มีความตระหนักว่า มนุษย์ก็เป็นเพียงกลไกหนึ่งในจักรวาลนี้ เราเมื่อเทียบกับสิ่งต่างๆบนโลกนี้แล้ว เราก็แทบไม่มีความสำคัญเลย เราเป็นเพียงฟันเฟืองในเครื่องจักรที่คอยขับเคลื่อนให้ทุกสิ่งเดินหน้าต่อไป สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือราศีมีนนะคะ คือการพักผ่อนแล้วก็หลีกหนีไปจากผู้คน สัญลักษณ์ใบหูก็คือการฟังการรับข้อมูล ไม่ได้เน้นพูดแต่เน้นฟัง เน้นรับรู้และเก็บ เพื่อใช้ในเส้นทางชีวิต คนมักจะเข้ามาเล่าเรื่อง มาขอคำปรึกษา และพวกเขาจะเป็นผู้ฟังที่ดีมาก แต่ถ้าตรงเนี้ยมีดาวร้ายอย่างเสาร์ อังคารราหูเกตุอยู่ อาจจะฟังไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่อยากจะฟังคำแนะนำนะคะ อีกสัญลักษณ์ก็คือรอยเท้าแต่มี3รอย ไม่ได้มีแค่2เหมือนคนทั่วไป เนี่ยเลข3อ่ะจะเป็นเลขสำคัญนะคะ พูดถึงเลข3ก่อนละกัน อ้าวไม่มีเลข3ไว้คือประมาณว่าเลข3อ่ะจะทำให้เขาอ่ะจะต้องทำอะไร3ที คือไม่ได้ทำครั้งแรกเราจะสำเร็จไปเสียทีเดียวนะคะ แต่ต้องทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก เพราะฉะนั้นคนที่ต้องดีลกับเขาอ่ะ เช่นทำงานร่วมกันหรือว่าเขาเป็นคนในครอบครัว <coughs> แล้วเขาจะใช้เวลานานกว่าเขาจะลงมือทำอะไรเนี่ยให้เข้าใจเขานะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้3 step คือคนทั่วไปจะใช้1หรือ2เนาะแบบ คือคิดปุ๊บก็ทำปั๊บอะแต่เขาจะไม่เขาจะแบบ1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรแล้วยิ่งมีดาวถอยหลังอะจะใช้เวลานานกว่าจะยอมเปลี่ยนนะคะ ความเชื่อมโยงก็คือ แคปริคอร์นเนี่ยควบคุมด้วยดาวเสาร์ใช่ไหมแต่ดาวปกครองเป็นดาวจันทร์จันทร์กับเสาร์ไม่ชอบกัน เป็นคู่ที่ตึงเครียดนะคะ ดังนั้น จะมีความรักษาระบบระเบียบเคร่งครัดแต่ก็มีความเป็นดาวจันทร์ก็คือว่าดูแลเก่ง เขาเป็นใครคุณแม่ คอยดูแลผู้อื่นแม้ว่าตัวเองจะเป็นผู้ชายนะก็จะดูแลเก่งนะคะ เมตตาอ่อนโยนใจบุญ <laughs> ดีใจจังเลย ดีใจเพราะว่าลูกพี่อุ๋ยมีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> เขาเกิด 26 มกราคม ถ้าตามหลักตะวันตกก็จะเป็น ราศีกุม แต่ว่าในเนี่ยเป็นพระเวทเนาะก็จะเป็นราศีมกรอยู่นะคะ ในดวงผู้หญิงถ้าดาวตกในสรวนะอยู่เรือน 5 หรือเรือน 9 หรือว่าเจ้าของ 5 9 มาอยู่ที่สรวนะจะทำให้มีบุตรยากหรือมีช้านะคะ บุคลิกอะความพระจันทร์เนาะก็จะมีความเหวี่ยง ขึ้นลงขึ้นลง บางครั้งก็เก็บตัวแต่บางครั้งก็ คุยเก่ง วันนี้คุยพรุ่งนี้อ้าวเงียบซะแล้ว หรือว่าขี้หงุดหงิด เขาก็จะชอบเดินทางชอบเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ได้ชอบอยู่กับที่ ราศีมกรเนี่ยเกี่ยวข้องกับทั้งทางโลกและทางธรรม รู้เรื่องทางวัตถุและทั้งจิตวิญญาณ รวมถึงความตาย แล้วก็ สัญลักษณ์อีกอันหนึ่งคือสุสานนะคะ คือเขาจะชอบความเงียบ ชอบความสงบไม่ได้ชอบความวุ่นวาย ถ้าสมมุติว่าอยากจะปลีกวิเวกเนี่ยก็ปล่อยเขาไปนะคะ เขาจะเป็น late bloomer หมายถึงคนที่โตช้า แล้วอะไรก็จะช้าไปหมด ความมั่นใจก็มาช้า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ช้า แต่งงานก็ช้า มีลูกก็ช้า ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ แบบบางคน 25 เขาก็มีทุกอย่างแล้วเนาะ แต่สำหรับ กลุ่มเนี้ยเขาก็อาจจะ มัวแต่คิดไง อย่างที่บอกว่า step เขาเยอะ กว่าเขาจะ เลือกอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เขาจะใช้เวลานาน แต่ถ้าเขาเลือกแล้วเขาเลือกเลยนะคะ เขาจึงต้อง take time เนาะ เป็นคนมีหลักการมีศีลธรรม ชอบทำตามกฎเกณฑ์ทางสังคมนะคะ บวกกับชอบวางกฎเกณฑ์ด้วย มีความอนุรักษ์นิยม ชอบทำตามแนวดั้งเดิม คือประเพณีเขามีอะไรอยู่ เขาจะไม่แหกกฎแหกข้อ เขาจะชอบแบบนั้น มีความระมัดระวัง เป็นไปตามแบบแผน เชื่อ อ๋อ ขึ้นชื่อค่ะ ขอโทษ ขึ้นชื่อเรื่องการขยัน ทำงานหนัก เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบทางลัด แต่เขารู้สึกว่า เอาถ้าจะสำเร็จ คุณก็ต้องทำงานไง มีอารมณ์ความสงบเงียบ แสวงหา ชีวิตคือไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ชอบนินทาไม่ได้ยุ่งเรื่องของใครยุ่งแต่เรื่องของตัวเองนะคะคือเกิดมาแล้วก็ น่ารักอะเขาชอบช่วยคนแล้วเขาก็ คิดเรื่องของตัวเองมากไม่ได้แบบไปสนใจเรื่องชาวบ้านนะคะ นี่ไงเลข3เมื่อกี้พี่วิหาอยู่เลข3เป็นตัวเลขกรรมหมายถึงเส้นทางที่ชัดเจนอาจจะต้องทำสิ่งสำคัญในชีวิตเป็น3ขั้นตอนหรือ3ครั้งนะคะเช่นทำครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งที่2เราพัฒนา เสร็จครั้งที่3อะถึงจะเป็นขั้นตอนที่ว่าเราเอาสิ่งที่เราเป็นปัญหาเรามาปรับปรุงตัวมาปรับใช้อะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างมันจะ3ครั้งนะคะ เก็บความลับได้ดั่งเป็นประตูที่ปิดสนิทใครมาบอกความลับเขาก็จะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้แม้แต่ความลับตัวเองก็จะไม่บอกใครนะคะ รักความเงียบไม่เสียพลังไปกับการซุบซิบนินทา ยิ่งนิ่งเขายิ่งมีพลัง อาจจะต้องใช้เวลาค้นหาว่าควรจะเลือกทางใดดีหลายครั้งเดินวนเป็นกลมเป็นวงกลมจนสับสนแต่ การเปิดใจรับฟังคนอื่นรับฟังคำแนะนำจะเป็นกุญแจสำคัญให้คุณเนี่ย โอเคเลยไม่สับสน แต่ ถ้าสมมุติว่าสับสนจริงๆหรือว่า ก็ปรึกษาแล้วฟังแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอยู่ดีให้ไปนั่งทำสมาธิให้สวดมนต์ให้ฟังบทสวดพระวิษณุจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ชอบศาสนาปรัชญาระบบความเชื่อดั้งเดิมมากกว่าปรัชญาแนวใหม่ จะไม่เหมือนราศีกุมเลดกุมนะคะหรือองศาปลายๆแต่อันเนี้ยเขาจะมีความผสม traditional คือความดั้งเดิมก็มีมาอยู่แล้วเป็นยังไงก็รักษาไว้สิอย่างที่บอกพระวิษณุเป็นพระแห่งการรักษานะคะสนใจภูมิปัญญาเก่าแก่และบทเรียนจากประวัติศาสตร์บางครั้งเรียนหรือทำงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์โดยตรง เป็นนักเรียนและนักวิจัยที่ดีมีความตั้งใจเรียนรู้และทำงานแบบมีระบบ สามารถเป็นครูเป็นอาจารย์นักวิชาการด้านคลาสสิก ทำสารคดีนักเล่านิทานหรือผู้ประกาศข่าวก็ได้คือเขาสนใจ ประวัติศาสตร์อะค่ะ ซึ่ง ดีมากเลยนะมีความรู้เยอะมาก พฤติกรรมในชีวิตประจำวันมักสะสมข้อมูลจำนวนมากทั้งหนังสือเอกสารหรือสมัยนี้ก็จะแบบว่า ดู YouTube บันทึกข้อมูลต่างๆ คือ เรื่องไร้สาระเรื่องไถฟีดแบบไร้สาระเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยคือ เขาอะจะรู้ตัวเองว่าเขาไม่ได้ไปทางนั้นเขาไม่ได้ชอบแต่เขาอะจะชอบฟังสิ่งที่เป็นเนื้อหา สาระมากกว่านะคะชอบจดบันทึกเก็บโน้ตเรียบเรียงข้อมูลให้เป็นระเบียบไม่อยากลืมสิ่งสำคัญทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดและจริงจังโอ้ยยิ่งพูดก็ยิ่งดีใจ ไม่เหมือนแม่เลยคุณลูก <laughs> คุณแม่นี่ไม่มีความละเอียดรอบคอบเลยค่ะ สายอัฏฐะ จึง ชอบสร้างทรัพย์สินแล้วก็จะมีความเติบโตสร้างฐานะมีความมั่งคั่งนะคะตอนเริ่มต้นนะตอนเด็กๆอ่ะจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอกแต่โตขึ้นอ่ะดาวเสาร์เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลัง36ดาวเสาร์ปล่อยให้คุณเป็นอิสระแล้วอ่ะคุณจะเหมือนพลิกเลยอ่ะพลิกฟ้าเลยว่าเฮ้ยฉันเคยไม่มั่นใจฉันก็มั่นใจเคยไม่พูดกับคนตอนนี้ก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง เป็นไง ควรระวังสุขภาพเพราะว่าจะเป็นคนเครียดง่ายอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเท้าขาน่อง ข้อเท้าอะไรพวกนี้ทั้งหมดนี้เป็นจุดอ่อนนะจ๊ะบางคนอาจจะมีลักษณะการเดินแปลกๆเดินโยกเดินกระเพกเข่าเป็นจุดอ่อนอย่าไปแบบกระโดดเยอะอย่าไปวิ่งที่มันกระแทกรักษาข้อเข่าตัวเองหน่อยนะจ๊ะ ไม่ค่อยทำอะไรฉับไวนะจะค่อยละเมียดละไมบางครั้งต้องลองทำ 2-3 ครั้งกว่าจะเสร็จ แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับการถือพรหมจรรย์นะคะ การถือพรหมจรรย์ก็คือไม่ไปมีเพศสัมพันธ์ถูกไหม จะเก็บรักษาพลังในตัวไต่ตองอีกแง่หนึ่งก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้องรอให้พบรักแท้และการสร้างความสัมพันธ์คนที่ใช่จริงๆ แล้วถึงจะ มีอะไรด้วยนะคะเป็นอย่างนี้ได้จะดีมากเมื่อเจอคู่ที่ใช่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อ รักษาไว้ให้มากที่สุดเป้าหมายคือครอบครัวและความมั่นคง จันทร์บวกเสาร์จะทำให้เราอะ รักครอบครัวบวกกับ ให้ความมั่นคงกับครอบครัวด้วย ดวงจันทร์ถ้าแข็งแรงจะได้คู่ครองที่ดีเข้าใจเอาใจใส่และช่วยเกื้อหนุน ถ้าคุณมีลัคนาอยู่ตรงนี้นะคะ Shravana เนี่ยจะ หมายถึงการหาหนทางที่เหมาะที่สุด ถ้ามีอะไรแถวแถวลัคนาที่เป็นดาวร้ายนะเสาร์อังคารราหูเกตุ อาจจะวนวงกลมอยู่พักหนึ่งกว่าจะหาเส้นทางเจอนะคะแล้วกว่าจะมั่นใจเนี่ยก็จะใช้เวลานิดนึงบั้นปลายชีวิตจะแตกต่างจากตอนเริ่มอย่างสิ้นเชิง ความเป็น มีฐานะภาวะผู้นำอะไรจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและถ้าลัคนาอยู่ตรงนี้มั่นใจเถิดยังไงก็ประสบความสำเร็จแม้ว่ามันจะช้าคุณต้องใช้ความอดทนคุณดูคนนี้นะเป็นไง J.K. Rowling คือเกิดมาจนมากยากจนไม่มีอะไรกินแบบ ตัวเองก็ต้องดูแล น้องๆเพราะเขาเป็นพี่สาวคนโตเนาะ แล้วกว่าเขาจะรวยได้อะเขารวยจากแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ป่ะ แต่ก็คือ ปาเข้าไปครึ่งชีวิตแล้วอะค่ะกว่าเขาจะขายผลงานของเขาได้อะแต่เห็นไหมช้าแต่มั่นคงไหม เขาก็ คือคงไม่ใช่มีแค่มี ascendant ที่ Shravana แล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะแต่เขาก็คงผสมผสมกันหลายๆอย่างด้วยแหละก็อย่างพระอาทิตย์น่ะอยู่ปุษยะใช่ไหมคะพระจันทร์อยู่ที่อุตรผลคุณี แล้วก็ดาวพุธนะคะ เพราะว่านักเขียนก็ต้องมีดาวพุธที่สำคัญเนาะ ดาวพุธอยู่มาคะนะคะ ดาวพุธไม่ทำมุมกับใครเลย ผู้ชายบ้าง ผู้ชายที่มีลัคนาอยู่ตรงนี้ก็คือคุณแมทเดมอนนะคะ เกิด 8 ตุลานะคะ 1970 พระอาทิตย์ก็เลยไปอยู่ในฮัสตา พระจันทร์อยู่ตาลาอัสตานะคะ ที่เราเจอไปเมื่อวานนี้ เมื่อวันจันทร์ แล้วก็ ลัคนาอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีดาวร้าย แล้วก็ชาร์ตสวยมาก เห็นไหมชาร์ตเป็นรูปว่าวสวยมาก คือ อยากจะปรบมือให้ คือหายากนะ ชาร์ตเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูคุยกัน ดูล่าเริง ดูแบบ เว้ย ดี อ่ะ ถ้าพระจันทร์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อารมณ์ก็จะเข้มข้น จะเซนซิทีฟ ไม่ค่อยแสดงให้ใครเห็น จึงดูเก็บตัวคล้ายคนรักสันโดษ นึกถึงพระจันทร์ที่อยู่ในราศีกุมหรือราศีมกรนะเนาะ เขาก็จะ สาวๆหน่อยอ่ะ เขาจะดาวเสาร์ ต้องการเวลาอยู่ลำพังเพื่อดูแลตัวเอง ชอบความรู้ สิ่งที่จะทำให้จิตใจฟูได้อ่ะ คือการค้นคว้า ความรู้ทุกแขนง คัมภีร์ปรัชญาประเพณีภูมิปัญญาโบราณ ไม่ใช่ เขาไม่เลื่อยเปื่อยแน่นอน คือถ้าใครมีลูกมีหลานอยู่พระจันทร์หรือพระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย คือเขาแบบเขาเป็นคนนักวิชาการนะคะ จดบันทึกไม่หยุด เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อารมณ์จะสลับไปมาระหว่างชอบเข้าสังคมกับหนีไปเลย จะแบบ สุดโต่งเนาะ เพื่อนๆต้องเข้าใจเขาหน่อย อันนี้จะเป็นสาวๆที่มี จุดสำคัญอยู่ที่ Shravana นะคะ เขาก็บอกว่าหน้าผากเธอช่างมีความสูงเนินอะไรกันเช่นนี้ เห็นไหม เป็นหน้าผากเด่นมากนะคะ ชี้จิ้มไปที่หน้าผากเลย ไม่รู้คุณรู้จักใครบ้าง แต่พี่รู้จักคิมบาซินเจอร์นะคะ ที่เหลือคือไม่รู้จักเลย ก็จะมีทั้ง Sun Moon แล้วก็ Ascendant รวมๆกันไปนะคะ คนนี้ก็ Ascendant บรุกลินเนี่ยบรุกลินไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็มีความกระดูกนิดนึงเห็นไหมมีความ jawline คาง เนี่ย ตรงเนี้ย มีความโอ้โห ตัดโชะ มีความคางเป็นคางนะคะ แล้วก็หน้าผากเป็นหน้าผาก เขาจะเน้นตรงเนี้ย ส่วนตาก็จะลึกๆ ดูมีความแบบ ลึกๆหน่อย ถ้าพระอาทิตย์อยู่ไหน Shravana อาทิตย์ไม่ชอบดาวเสาร์เนาะ อาจจะมีประเด็นกับบิดา หมายถึงว่ากับพ่อเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินกันนะคะ ความสำเร็จเนี่ย อาจจะมาช้าอย่างที่บอกเนาะหลัง36ไปเนี่ย ดาวเสาร์ปล่อยคุณปุ๊บ จากที่เคยไม่มั่นใจสับสนว่าฉันเกิดมาทำไม และความรักก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จคือทุกอย่างเลยทั้งงานทั้งความรักทั้งอะไรอะไรรอ36เนี่ยเหมือนจะแก่นะแต่ว่าเฮ้ยมันไม่แก่หรอกแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วมีการไต่เต้าที่ชัดเจนเพราะว่าอาทิตย์เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศสถานภาพ ความมั่งคั่งความสำเร็จสถานะทางสังคมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ถ้าคุณมีอะไรอยู่ในราศีเมษอันนี้อาจจะสร้างความปั่นป่วนเจ็บ ปวดหัวจิตหัวใจนะแต่ว่าก็ต้องรอจะทำไงได้ความสำเร็จมันมาหลังจากที่เรา ค่อยๆค่อยๆทำงานไปนะคะ เป็นไงโมซาร์ทคือจริงๆโมซาร์ทอะ เสียชีวิตตอนอายุ35เนอะ แล้วอายุ5ขวบเขาก็สีไวโอลินกันแล้วอะค่ะ <laughs> แล้วไม่มีใครสอนเขาด้วยเขาก็แต่งเพลงอะไรไปเยอะมาก อายุแค่เนี้ยแต่แต่งไป800เพลงอะ คือคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย800ใครก็ทำได้บ้าแล้วไม่ใช่นะนี่มันเพลงคลาสสิกนะคะ และเขาก็มีความมีเป็นโรคหูดับด้วยเนาะคือ ชีวิตอะ น่าสงสารมากแต่ก็ คนที่มาไวไปไวอะไรเงี้ยก็มักจะเป็นพวก genius เนาะก็ไม่ได้อยู่นานกันนะคะ ชื่อเต็มๆคือ Wolfgang Amadeus Mozart แต่เราก็มักจะเรียกสั้นๆว่าโมซาร์ทเนาะเป็นเจ้าของผลงานคลาสสิกมากมายนะคะดูที่ Shravana เนี่ยก็เต็มไปด้วยอาทิตย์พุธและก็ดาวเสาร์เห็นไหม เห็นอะไรเหรอ <laughs> หมายถึงว่าเห็นความแบบอัดแน่นใน Shravana ไหมจ๊ะฉะนั้นถ้าคุณมีพระอาทิตย์ใน Shravana เนี่ยเตรียมตัวเลยนะเฮ้ยความสำเร็จมาแน่นอนและดูเขาดีเขามี เนปจูนเล็งด้วยอ่ะแสดงว่าเนี่ยบ่งชี้ให้เห็นถึงความสามารถพิเศษบวกกับการที่เราจะสูญเสียอันนี้ไปอย่างรวดเร็ว เขาจะหูเขาดับไปจนแต่งเพลงไม่ได้เลยนะคะ ส่วนลัคนาก็ปุรวผลคุณนีแล้วก็พระจันทร์แนบแน่นอยู่กับพลูโตอยู่ในเชษฐา โอ้ย มีความแบบ ตึงเครียดนะ เรื่องเกี่ยวกับที่บ้าน ชากิรา อันนี้ก็เป็นอาทิตย์อยู่ใน Shravana เพราะว่านางเกิด2กุมภาพันธ์นะคะ1977นางก็มี ผ่านอะไรมาเยอะอะเนาะคือเขาก็สวยเขาก็เก่งเขาก็แบบระดับโลกเนาะแต่ว่า ในด้านชีวิตแต่งงานเนี่ยเราก็คือเขาก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วดูจากราหูอยู่ในเรือน7เนาะก็จะมีการแต่งงานมากกว่า1ครั้ง AC อยู่เรวติ ก็ยังไปไม่ถึงเนาะเพราะมันเป็นอันสุดท้ายพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีดาวจันทร์อยู่ปุณลวสุ มีไม่มีอะไรละเรื่องพูดอ๋อยังไม่จบนะคะคือดาว <laughs> อัตมากาลกาของคุณได้อยู่ตรงนี้ ก็ เรามีชำระหนี้กรรม มาเพื่อสอนเพื่อช่วยเหลือเพื่อแนะนำถ่ายทอดปัญญาให้คนอื่น ดูความหมายของแต่ละดาวด้วยไม่ใช่ว่าแบบ อะไรก็จะสอนอย่างเดียวนะคะหมายถึงว่า มันจะช้านิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะต้องทำอะไรถึง3ครั้งอ่ะกว่ามันจะประสบความสำเร็จ ก็คือสิ่งเนี้ยคุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คำว่ามกรามาก่อนเนี่ย ราศีเนี่ยบอกว่าเดินต่อไปจ้า แม้ว่าเราจะไม่สำเร็จเราจะไม่ไปไหนแต่เราก็ก้าวต่อไปเพราะว่าเราต้องไม่หยุดนิ่ง หยุดนิ่งก็อยู่ที่เดิมถูกปะแต่อย่างน้อยแบบก้าวช้าหรือเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่การอยู่ที่เดิม ต้องไม่ยึดติดกับอดีตหรือเส้นทางที่เดินผิด ไม่ยึดติดกับมันเราอาจจะมีการเลือกผิดในตอนเด็กๆช่างมันค่ะทุกอย่างมันมีเหตุผลทั้งสิ้นให้รับฟังคำแนะนำให้เดินหน้าแล้วเส้นทางจะเปิดออกให้คุณเองแน่นอนประสบความสำเร็จแน่นอนอย่าลืม JK Rowling รวยตอนแก่เราก็เป็นได้ ในการดูฤกษ์นะคะ Shravana เหมาะกับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณการเรียนการแบ่งปันความรู้ไปเรียนไปสอนไปคุยกับคน ควรเข้าร่วมงานสังคมหรือกิจกรรมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทำวันนี้พรุ่งนี้ไม่ทำก็ได้หรือไปครั้งเดียวเหมือนไปเข้าสังคมไปเข้าแบบฟังเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งคราวอย่างงี้ก็ได้นะคะลองขยับร่างกายให้มากขึ้นลองสิ่งใหม่ๆทำกิจกรรมที่ใช้แรงกายหรือเปลี่ยนบรรยากาศไปจากเดิมเล็กน้อยก็พอ ค่ะ โอเคค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับ Shravana มีใครมีอะไรมีตรงนี้บ้างนะคะมาเล่าสู่กันฟัง ว่าชีวิตต้องทำ3ครั้งจริงหรือเปล่าแล้วก็มีความหน้าผากสูง <laughs> มากมายเนี่ยเห็นไหมแต่ละคนสูงจริงด้วย นะคะ หวังว่าทุกท่านจะชอบเนื้อหาที่วินมานำเสนอนะคะแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นธนิฐาหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะวันศุกร์ค่ะพบกับพี่อุ๋ยใหม่จันทร์พุธศุกร์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ